สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นคลิปความเห็นอีกครั้งหนึ่งคือไม่ได้จะมาเล่านิทานอะไร แต่ว่าจะมาชวนคุยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ช่วงนี้เล่านิทานรัวๆไปหลายเรื่องเนี่ย ก็เริ่มมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้น หลายคนที่เคยอ่านนิทานต่างๆมาบ้างก็จะเริ่มมีคำถามกันว่า พี่คะทำไมเรื่องที่พี่เล่าเนี่ยไม่เหมือนกับที่หนูเคยได้ยินมา ไม่เหมือนกับเคยที่ที่หนูเคยเรียนมา ไม่เหมือนกับที่หนูเคยอ่านมาเลย ก็เลยจะมาชวนคุยกันค่ะว่าทำไมเป็นเหตุผลที่ว่าคลิปใน channel นี้ถึงไม่เหมือนกับที่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาจากที่อื่นค่ะ ถ้าให้ตอบแบบง่ายๆนะคะว่าทำไมสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาเมื่อนานแสนนานมาแล้วไม่ตรงกับที่เล่าใน channel นี้ คือคนทั่วไปก็อาจจะตอบกันง่ายๆเลยว่าอ้อหนูได้ยินมาผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วบางเคสก็อาจจะมีน้อยมากๆจริงๆที่ได้ยินมาแล้วก็หรือว่าจำมาผิดพลาดไปแต่ว่า แต่นะคะด้วยความด้วยธรรมชาติของนิทานทั้งหลายโดยเฉพาะนิทานทั้งหลายที่เอามาเล่าในคลิปนี้สังเกตว่าไม่ใช่ในคลิปนี้ใน channel นี้จะสังเกตว่าจะบอกตลอดว่า นิทานนี้เอามาจากเล่มไหนเอามาจากเวอร์ชั่นอะไรจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยบอกว่าอันนี้คือเรื่อง เกี่ยวกับพระรามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างนิทานตะวันตกอย่างพวกเรื่องที่มีชื่อเสียงทั้งหลายซึ่งก็จะบอกตลอดว่าอันนี้เอามาจากเวอร์ชันของกริมเอามาจากเวอร์ชันของแปโรเอามาจากเวอร์ชันของ เอ่อแอนเดอร์สันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านิทานทางตะวันออกอย่างของจีนก็จะมีอันนี้เอามาจากพงศาวดารอันนี้เอามาจากตำนานพื้นบ้านอันนี้เอามาจาก ทั้งหลายทั้งแหล่ พวกรามเกียรติ์รามายณะอันนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่เลยบอกว่าเอามาจากรามเกียรติ์รหนึ่งรามเกียรติ์รสองเอ่อต้นกำเนิดรามเกียรติ์รัชกาลที่หก รามายณะวาลมิกิศิวปุราณะคือจะเห็นว่าแหล่งที่มามันหลากหลายมากแล้วก็ถามว่าแหล่งที่มาไหนถูกแหล่งที่มาไหนผิดแหล่งที่มาไหนเชื่อถือได้แหล่งที่มาไหนเชื่อถือไม่ได้ถ้าเป็นคนที่เรียนมาด้านนี้นะคะจะไม่ถือว่าแบบไหนผิดเลยจะถือว่าเป็นเขาเรียกว่า variation of นิทานเขาจะเรียกว่าอะไรอะความหลากหลายของนิทานเพราะว่า ด้วยการกำเนิดของนิทานเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะมากๆๆๆๆๆยิบย่อยเต็มไปหมดเลยที่จะทำให้นิทานหนึ่งเรื่องเนี่ย มีออกไปเป็นสิบ ยี่สิบ ร้อยพันเวอร์ชัน ยังไงมาค่อยๆฟังกันดีกว่าค่ะก็คือว่า แบบอย่างแรกเลยที่ง่ายที่สุดถ้าแบบสรุปเอาง่ายๆเลยนิทานหนึ่งเรื่อง มีคนเอามาเล่าหนึ่งครั้งมีคนเอามาเล่าครั้งที่สองถ้าไม่ได้จดบันทึกถ้าไม่ได้อัดเป็นวิดีโอ ต่อให้วิวเล่าเองสิบรอบก็ไม่ได้รายละเอียดทุกรายละเอียดเหมือนกันสิบรอบเพราะฉะนั้น เล่าไปสิบรอบต่างกันสิบเวอร์ชันคนฟังทั้งสิบเวอร์ชันเอาไปเล่าต่อเท่านี้ก็ได้เป็นร้อยเป็นพันเวอร์ชันแล้วที่จะไม่เหมือนกันค่ะการเล่าปากต่อปากในสมัยโบราณก่อนที่จะมีการจดบันทึกเนี่ยทำให้นิทานแตกแขนงเป็นหลายล้านเวอร์ชันมากนี่เป็นเหตุผลที่หนึ่งที่ทำให้นิทานแต่ละเวอร์ชันไม่เหมือนกัน เรื่องหนูน้อยหมวกแดงหมวกแดงเหมือนกันกริมเอาไปจดบันทึกแบบหนึ่ง แปโรไปจดบันทึกอีกแบบหนึ่ง มันก็เป็นคนละเรื่องกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น คำตอบแรกนะอะงงมากคำตอบแรกก็คือการเล่าปากต่อปากก่อนสมัยที่จะมีการจดบันทึกทำให้เกิด เวอร์ชันที่หลากหลายของนิทานต่างๆ แบบที่สอง นิทานแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เช่นอ่ะถ้าสมมติยกพวกเรื่องรามเกียรติ์รามายณะพระรุ่งพระรามอะไรขึ้นมา จะเห็นว่าเรื่องพวกนี้จริงๆเป็นเรื่องในศาสนาคือศาสนาฮินดู ซึ่งศาสนาฮินดูเนี่ยก็แตกแขนงไปเหมือนพุทธนี่แหละ คือมีหลายนิกาย จะมีนิกายที่นับถือพระนารายณ์เป็นใหญ่ นิกายที่นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นใหญ่ นิกายที่นับถือผู้หญิงเป็นใหญ่อะไรเงี้ย ซึ่งทุกนิกายแน่นอน เรานับถือพระเจ้าคนละองค์กันเป็นใหญ่ คือนับถือทุกองค์แหละ แต่ว่าเห็นองค์นี้ใหญ่ที่สุด เราเชื่อว่าพระพระศิวะใหญ่ที่สุด เราเชื่อว่าพระนารายณ์ใหญ่ที่สุด แค่นี้นิทานก็ไม่เหมือนกันแล้ว แน่นอนว่า รามเกียรติ์ของคนที่พระศิวะใหญ่ที่สุดก็ต้องบอกว่าพระศิวะเป็นใหญ่ที่สุดในโลก พระศิวะใช้ให้พระนารายณ์ลงมาปราบยักษ์ รามเกียรติ์ของคนที่นับถือพระนารายณ์เป็นใหญ่ที่สุด ก็จะต้องบอกว่าพระนารายณ์เป็นผู้มีพระคุณต่อโลกตัดสินใจอวตารลงมาปราบยักษ์เป็นต้น รายละเอียดยิบย่อยๆของนิทาน โดยเฉพาะแบบพวก detail เล็กๆน้อยๆที่เอามาเล่าเนี่ย มันก็เลยแตกต่างกันออกไป คนที่นับถือแตกต่างกันเนี่ยนะคะ ก็จะต้องพยายามยกเทพเจ้าของตนให้ขึ้นเป็นใหญ่ที่สุด นี่แค่ในศาสนาฮินดูนะ อย่าลืมว่าในประเทศไทยเนี่ยเรารับ ไม่ใช่ในประเทศไทย ทั้งในประเทศไทยและทั้งอินเดียมีทั้งศาสนาฮินดูและศาสนาอื่นๆอีก เช่นมีศาสนาพุทธ ก็ยังอยู่ในอินเดียและอยู่ในไทย เพราะฉะนั้นคนที่นับถือพุทธก็จะยังไง เช่น บอกว่าพระอินทร์ซึ่งเป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดูมาถือบาตรให้พระพุทธเจ้า ก็ต้องพยายามยกให้ศาสนาพุทธยิ่งใหญ่กว่าศาสนาฮินดู ส่วนคนที่นับถือศาสนาฮินดูต้องบอกว่ายังไง ศาสนาฮินดูยิ่งใหญ่กว่าพุทธ เพราะฉะนั้นพระพระพุทธเจ้าเป็นแค่อวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์เห็นไหม มันก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นนิทานต่างๆ ถ้าได้ยินมาจากหลายแหล่งกัน แม้จะเป็นเรื่องเดียวกัน ก็อาจจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันค่ะ นี่ก็เลยน่าจะตอบคำถามได้พอสมควรว่าทำไมนิทานที่เล่าใน channel นี้ถึงไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินได้ฟังมา ดังนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะบอกมานานแล้วสำหรับน้องๆทั้งหลายหลายๆคนเลยเห็นมีน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาหลายคนมาติดตาม channel นี้แล้วก็บอกว่าใช้เป็นการทบทวนข้อสอบ อยากจะบอกว่า เอ่อขอบคุณค่ะที่มาติดตามกัน แล้วก็รู้สึกดีใจที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียน แต่ว่าไม่อยากให้ยึดเวอร์ชั่นต่างๆ ที่เล่าใน channel นี้แล้วไปตอบข้อสอบโดยตรง ไม่อยากให้เอา channel นี้เป็นเรื่องวิชาการ แม้ว่ามันจะดูวิชาการมาก <laughs> อยากให้ ศึกษาหรือว่าฟังจาก channel นี้แล้วก็ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมกันในกรณีที่จะไปทำงานทางด้านวิชาการ ถือว่าฟังเป็น guideline หรือว่าฟังสนุกสนุกเพลินๆจะดีกว่า ไม่อยากให้แบบมาอ้างอิง แล้วก็เอาไปเขียนลงรายงานเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่บางทีที่เล่ามาเนี่ยเพื่อเพื่อความมีอรรถรสอะไรก็จะไม่ได้เล่าเวอร์ชันเดียวใช่ไหมก็จะแบบเอาสิบเวอร์ชันมายำรวมกันให้แล้วก็บางทีส่วนใหญ่จะพยายามบอกไว้ว่าอันไหนเอามาจากเวอร์ชันไหนแต่บางทีมันก็มีหลุดบ้างอะไรบ้างที่จะบอกไม่หมด มันก็จะเกิดความสับสนในการเอาไปอ้างอิงทางวิชาการได้ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นเรื่องที่อยากบอกในคลิปนี้ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะรีบๆกลับมาเล่านิทานเรื่องถัดไปนะคะเราพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ความไม่เข้าใจผิดคลิปนี้เป็นคลิปที่อยากให้ทุกคนได้ฟังค่ะดังนั้นอย่าลืมกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยกันนะคะ ส่วนใครอยากฟังนิทานอย่าลืมกดดูนิทานเก่าๆที่ด้านซ้ายและด้านขวานะคะใครที่อยากดูวิดีโอใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกด subscribe ค่ะสามารถติดตามและพูดคุยกันได้ทางเพจ Point of View และ Twitter ซึ่งมีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยค่ะ นอกจากนี้ถ้าใครจะใจดีอุดหนุนสติกเกอร์และเสื้อซึ่งขายอยู่ในลิงก์ด้านล่างจะดีใจมากๆเลยค่ะเราพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย